จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม ฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าออนไลน์3เปิดแพ็คแพลตตินัมมีนาคมครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมมากันเลยนะฮะเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยนะครับผมเองก็รอคอยเช่นกันนะฮะเสียตังค์เป็นประจำทุกเดือนนะครับผม happy มากๆเลยนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับผมแพ็คแพลตตินัมมีนาคมนะครับผม 80,000 cash อีกแล้วนะฮะราคาสุลต่าน 80,000 cash อีกแล้วนะฮะเฮ้ยแต่ของแม่งสุดเจ๋งเลยว่ะมี top 10 1ใบด้วยนะครับ top 30 3ใบ53ใบ93ใบ Team of the Season นะฮะ แล้วก็มี top 30 06 WC นะครับผม 10 U 08E อีกอย่างละใบ มีการ์ด Best Player 08E อีกนะครับผม แล้วก็เงินอีก 5 ล้าน SS Lucky Box อีก 5 ชิ้นยัดแค่ ดูของมันเยอะขนาดนี้นะครับผม น่าจะคุ้มนะฮะ มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้ก่อนเนี้ยนี้เปิดนี้ก่อนแล้ว ถ้าทางน่าจะห่วยสุดนะครับ Best Player แพ็คนักเตะ Best Player รวมปี 08E นะครับ น่าจะกากมั้งใช่ไหมกดไปก่อนเลย เบ้งอุ้ยมาแล้วเว้ย3ล้าน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าการ์ดใบนี้มันมีนักเตะอะไรบ้างนะครับ แต่ขึ้นมา 3 ล้านผมก็ถือว่าโอเคโอเค รวมทั้งหมดนะครับผมหมดนี่นะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ 60-70 ล้านนะครับผมมาต่อไปนี่เลยดีกว่านะครับ 10 EU นะครับผม top 30 นะฮะ มา แพ็คนี้ละ กูรวยแน่ <laughs> ใบแรก โอ้ย yes แกเล็ตแฟร์โอ้ย9ล้านแล้วครับผม9ล้านแล้วครับผมนี่แค่ใบแรกเท่านั้นนะฮะ08 ยุโรปนะวันนี้อาจจะเป็นวันที่ดีที่สุดนะฮะในชีวิตของผมนะครับ <laughs> มาเลยใบที่2โอ้ยเย้ยอีบาฮิโมวิชนะฮะ ตัวนี้ไม่ดีครับเสียดายครับเฮ้ย06มาเร็วมาเร็วอาจจะมีเด็ดๆมาก็ได้เร็ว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 ตอนนี้เราได้มาแล้ว10 ล้านใช่ไหม มา โอ้ยเฮียปิปโป้อินซากี้นะครับ3 ล้านครับ เชื่อจริงๆดีกว่าปิปโป้ก็น่าจะมีเยอะนะครับโอ้โหเฮียตัวที่เท่าไหร่วะเนี้ยเฮ้ยตัวไม่น่าเกลียดเหมือนกันนะตัวกลางๆนะครับ top 90นะครับดูว่าราคาตกไปเปล่าวะราคามันต้องตกแหละใช่ไหมโอ้ราคาตกกระจายเลยครับผมซัวเรสจาก100 ล้านเหลือ70 ล้านนะครับแต่ยังพอรับได้ครับ ยังพอรับได้ครับ top 90มาก่อนเลยนำมาเลยครับผมมาขอฟันเหยินๆน่ะขอฟันเหยินๆ ขอฟันเหยินๆ เฮ้ยโอ้โห เนย์มาร์24 ล้าน top 90นะเว้ย yes โอ้มาแล้วเว้ย24 ล้าน ต่อมาเลย top 90โอ้ยเฮียลูกานี่ ชิบหาย โอ้ยเฮียเปลอตตินะครับเนย์ม่ามาไว้ top 90ยังมีอยู่อีกยังมี top 50กับ top 30แล้วก็ top 10อีกนะเว้ยมาแล้วเว้ยตอนนี้คือได้มาประมาณ30กว่าล้านใช่ไหม30กว่าล้านแล้วนะฮะ come on เรายังเหลือเส้นทางที่ยังต้องเดินอีกเยอะน้องเอ้ย top 50 3ใบใบแรก โอ้ยเฮียเอ้ยดานี่เอาเวสไอ้สัตว์ใบที่2โอ้คาร์ลอสเตเบสนะครับ ใบที่3ไม่เอานี่มันครึ่งกลางขอเด็ดๆเลย เฮ้ยแซร์จิโอ รามอสอีกแล้วก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเอาจริงนะ4 2ตัวนี้5ล้านรวมตรงนี้เป็น9ล้านนะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแต่ว่าไอ้ขี้เหร่แค่4ใบแล้วว่ามันได้ดีกว่านี้มันต้องดีกว่านี้ครับแล้วครับผม top 30นะมีหลายคนบอกนะครับผมพี่เปิดการ์ดลองใส่หน้ากากอัปมงคลดู แต่เขาบอกว่าอาจจะเป็นการแก้เคล็ดนะฮะโอเคมาใส่หน้ากากลองเปิดการ์ดดูไม่เคยเลยนะครับตีบวกอย่างเดียวนะฮะ มา top 30โอ้ top 30ครับผม โอ้ลามอสไอ้เหี้ย ควยไอ้ลามอสอะลามอสอะ ลามอสอะไม่เอาอะ เบื่อแล้วใบที่2 come on 10กว่าล้าน โอ้ยเดกีอาร์4ล้านเอ้ยมันไม่ค่อยนั่นเลยนะครับมันกลางๆเกินไปอ่ะมันจะไม่รวยอ่ะ <laughs> แล้วใบที่3 Yes ลุยซัวเรส ลุยซัวเรส71ล้าน71ล้านมาแล้วนะหลุยซัวเรสเย็ดเคครับผมมารวยแล้วตอนนี้คือกำไรโคตรๆแล้วยังเหลือ top 10อีกนะฮะยังเหลือ top 10อีกใบสุดท้ายนะครับผม top 10ใบสุดท้ายนะครับ top 10นะครับดีที่สุด71ล้านเฮี้ยที่สุดคือ8ล้านครับต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับถ้าซัวเรสมาอีกตัวนะครับรวยแน่มึงมาเลยสายฟ้า ยาว เฮ้ยเลวานดอฟสกี้ครับ ตัวที่7ครับ9ล้านครับก็ถือว่าโอเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้ซัวเรสมาน่ะเหี้ยครับแต่เราได้ซัวเรสมาแล้วไงเหี้ยเอ้ยเสียใจว่ะ แม่งอุตส่าห์ได้ซัวเรสมา top 30รวมนักเตะที่ผมเปิดได้มาเคาะขึ้นคิดเลขแล้ว139ล้านนะครับเย็ดแค่ผมไม่เคยคุ้มขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยเว้ย ได้หลุยส์ซูเรสมาตัวเดียวก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้วนะฮะ เนย์ม่าร์อีกนะผม 24 ล้านตัวอื่นก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ รวมทั้งหมด 139 ล้านบวกเงินอีก 5 ล้านเป็น 140 กว่าล้านนะฮะ หักภาษีแล้วยังไงก็เกิน 100 ล้านขึ้นครับ โคตรคุ้มนะครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะ และก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับฤดูกาลใหม่แล้วมันเพิ่งอัปเดต ก็เป็นนักเตะนะครับผมที่โชว์ฟอร์มฉกาจฉกรรจ์นะครับผมในแต่ละลีกนะฮะคัดมานะฮะแต่มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับผมและก็แน่นอนนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะตามธรรมเนียมนะฮะ